สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปอนแอดมินเพจที่นี่อ่างทองนะครับหลายคนถามกันเข้ามาว่าสถานที่จัดงานลอยกระทงประจำปี 2566 ของจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ ว่าในแต่ละอำเภอนั้นมีสถานที่ไหนจัดงานกันบ้าง วันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในเขตของอำเภอเมืองอ่างทองครับจะประกอบไปด้วย ด้านหน้าของศาลากลางจังหวัดอ่างทอง วัดโพธิวงศ์ตำบลบ้านแห วัดไทรตำบลป่างิ้ว บึงกลีบเมฆตำบลคลองวัว วัดไทยย่านตำบลศาลาแดง วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงครับอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจะประกอบไปด้วย วัดฝางตำบลไผ่จำศีล วัดนกตำบลไผ่จำศีล วัด400ตำบล400 วัดน้ำพุตำบล400คลองชลประทานหมู่ที่ 6ตำบลหัวตะพาน วัดคลองสำโรงตำบลหลักแก้ว วัดลาดเป็ดตำบลท่าช้าง วัดไร่ตำบลม่วงเตี้ยครับ ในเขตของอำเภอโพธิ์ทองครับ จะประกอบไปด้วย วัดศรีกุญชรตำบลยางซ้าย วัดเขาแก้วตำบลองครักษ์ วัดจุฬามุนีตำบลองครักษ์ พระตำหนักคำหยาด วัดทางพระตำบลทางพระ วัดโพราชตำบลบางเจ้าฉ่า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่ไก่ตำบลหนองแม่ไก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำตำบลบางระกำ วัดข่อยตำบลโพรังนก วัดโพเอนตำบลรามศักดิ์ วัดโคกพุทราตำบลโคกพุทราวัดเกาะตำบลทางพลับ และวัดท่าโขลงกิติยารามตำบลอ่างแก้วครับ ในเขตของอำเภอป่าโมกครับจะประกอบไปด้วย วัดป่าโมกวรวิหารตำบลป่าโมก และบึงสำเภาลอยตำบลโรงช้างครับ ในเขตของอำเภอไชโยครับจะประกอบไปด้วย วัดดอนกระต่ายทองตำบลราชสถิต วัดวงภาคนารามตำบลราชสถิต วัดมหานามตำบลชัยภูมิ เทศบาลตำบลชัยโยตำบลชัยโย วัดชัยโยวรวิหารตำบลชัยโย และบริเวณขององค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ตำบลชัยฤทธิ์ครับอำเภอแสวงหาครับ ที่ท่อตาสีตำบลแสวงหา บ้านคูเมืองตำบลแสวงหา วัดศรีบัวทองตำบลศรีบัวทอง วัดวังน้ำเย็นตำบลวังน้ำเย็นครับ และที่อำเภอสามโก้ครับ ที่วัดสามโก้ตำบลสามโก้ บึงห้วยกำแพงตำบลอบทม และแยกบ้านกลุ่มตำบลโพม่วงพันครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากที่ทำการปกครองจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ทางเพจที่นี่อ่างทองและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองครับ จึงขอเชิญชวนร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของคนไทยครับ และร่วมกันรณรงค์ 1 ครอบครัว 1 กระทง หรือ 1 คู่รัก 1 กระทง เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับ